สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับพี่ไพศาล
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สายชน
วันนี้เราอยู่ไหนกันเอ่ย
เออเราอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรครับผม
มาดูอะไรกันครับ
ก็มาดูสิ่งปลูกสร้างแล้วก็มาดูเนี่ยฮะศิลาแลง
ศิลาแลง
ครับผม
คืออย่างนี้ครับ เพื่อนๆมัคคุเทศก์ครับคือเราไม่ได้พาทัวร์กันสองปีแล้วเนาะพี่ไพศาลเนาะ
ใช่ครับ
ก็คืออาจจะหลงลืมไปบ้างนะครับวันนี้เนี่ยเราก็มาหาความรู้ไปฝากมัคคุเทศก์คนเป็นไกด์ต้องรู้นะครับคนเป็นไกด์ต้องรู้นะครับก็คือเนี่ยพี่ก็คือสิ่งก่อสร้างในสมัยโบราณนะพี่ไพศาล
ใช่ครับครับ
อ่าเราก็จะมีของขอมใช่ไหมมีของศาสนาพุทธศาสนาพราหมณ์ใช่ไหมพี่ไพศาลทีนี้เนี่ยเราจะคุ้นเคยกับปราสาทหิน
ครับ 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 ใช่ครับ
อ่าทางภาคอีสานตอนตอนใต้นะครับบุรีรัมย์ศรีสะเกษพวกนั้น
ครับผม ครับ
ก็จะทำด้วยหินทรายเพราะว่าตรงนั้นหินทรายเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ว่านะในกำแพงเพชรสุโขทัยนะท่านผู้ชมนะกำแพงเพชรนะครับสุโขทัยเนี่ยก็ไม่มีหินทรายนะครับนะสิ่งก่อสร้างในสมัยโบราณก็จะทำจากอิฐดินเผานะครับแล้วก็ทำจากเนี่ยครับเนี่ยศิลาแลง
ครับ
นะครับภาษาไทยเรียกศิลาแลงนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า laterite นะครับแล้วก็ภาษาจีนเรียกว่าหงถูสือนะครับเรียกว่าหงถูสือไอ้หงถูสือเนี่ยนะครับเราสังเกตเห็นไหมฮะว่าเนี่ยอันเนี้ยเขาเอามาทำเป็นอ่าเป็นกำแพงแก้วนะครับของวัดพระศรีอิริยาบถนะครับท่านผู้ชมนะครับของวัดพระศรีอิริยาบถในกำแพงเพชรนะครับแล้วด้านหลังเนี่ยก็เอามาทำเป็นฐานรากของอาคารของวิหารเห็นไหมฮะฐานรากของอาคารของวิหารเอ๊ะในเมื่อมันเป็นหินนะพี่ไพศาลแล้วคนโบราณเขาทำยังไง นั่นนะสิเขาถากยังไงอ่ะเขาสกัดยังไงอ่ะจะไหมที่สุโขทัยเห็นไหมฮะที่เป็นวัดมหาธาตุก็จะเป็นเสากลมๆเหมือนเขียงเลยชั้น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 ขึ้นไปไปกลายเป็นเสาแล้วก็เอาปูนหุ้มนะครับเขาทำกันยังไงจะบอกความลับให้นะครับก็คือหลายท่านเนี่ยได้เรียนนะหลายท่านได้เรียนวิชามคคุเทศก์ครูอาจารย์ก็จะสอนว่า เออ ไอไอไอศิลาแลงเนี่ยมันนิ่มๆแล้วมันก็สามารถที่จะนำมาถากนำมาตัดแต่งได้นะครับวันนี้เนี่ยเราสองคนก็ขับรถมาจากกรุงเทพเนาะออกมาตั้งแต่ตีห้านะครับมาดูศิลาแลงหรือว่าหงถูสือหรือว่าแลทเทอไลท์นะครับคืออันนี้นี่ของเก่าในสมัยโบราณนะครับแต่ว่าเราจะพามัคคุเทศก์ทุกท่านเพื่อนๆเนี่ยไปดูบ่อที่เขาเขาเรียกว่าบ่อศิลาแลงการขุดตัดแต่งศิลาแลงเพื่อนำมาใช้งานในสิ่งก่อสร้างต่างๆนะครับเพราะว่าศิลาแลงเนี่ยพี่ไพศาล มันก็ยังมีความคลาสสิกอยู่เนาะ
ครับ
แล้วก็มีความแข็งแรงนะนำไปเป็นฐานรากในสมัยโบราณเห็นไหมฮะนำไปเป็นฐานรากของ อาคารวิหารต่างๆนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะ
ได้ครับผม
อ่าไปครับไปครับ
ครับ ครับขอบคุณครับผม
ของบ่อแล้วนะครับ ชื่อพี่น้อยนะครับสวัสดีครับ
พี่น้อยสวัสดีครับผมครับ
พี่น้อยครับ เรามาจากสมาคมมัคคุเทศก์นะครับ ก็คือครูบาอาจารย์ท่านก็สอนว่าที่กำแพงเพชรนะครับ แหล่งโบราณสถานเนี่ยท่านก็ใช้ศิลาแลงในการทำเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นนะครับก็อยากจะมาดูถึงแหล่งตัดศิลาแลง พี่น้อยช่วยแนะนำหน่อยหน่อยได้ไหมครับว่า
กระบวนการกว่าจะได้เป็นเป็นเป็นก้อนๆเนี่ยต้องทำยังไงบ้างครับ
กระบวนการเป็นยังไงกว่าจะได้เป็นศิลาแลงครับ
ค่ะ
ผม
ตอนขั้นแรกก็เลยเราก็ต้องดูพื้นที่ก่อน คือเปิดหน้าดินออก
ครับ
โดยการใช้รถไถ
ลึกไหมฮะลึกไหมฮะ
มันแล้วแต่ค่ะบางพื้นที่เขาก็จะมองเห็นแบบนี้เลย
ครับ อ๋อนี่คือเห็น
อ่า
ที่อ๋อที่มองเห็น
เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะบางพื้นที่
วันนี้ฮะ
อ่า
เขาก็จะลึกแบบนี้คือมีหน้าดิน
ครับ
อันเนี้ยยังมีหน้าดินอยู่
ครับครับ
ค่ะ แต่เราก็ก็ต้องตัดลงไปเรื่อยๆแล้วเราก็เก็บกวาดหน้าดิน
ครับ
แล้วก็ พอเราเปิดหน้าเสร็จเราก็จะใช้เครื่องตัวนู้นเป็นตัวตัด
เป็นเครื่องตัดเป็นลักษณะคล้ายๆเลื่อย
อ๋อ
ใช่ค่ะ เขาจะมีใบเลื่อย มีใบของเขา
ครับ
มีเขี้ยวสำหรับตัด
อ๋อฮะอ๋อครับมันแข็งไหม
ถามว่าแข็งไหม มันก็แล้วแต่พื้นที่
ครับ
บางพื้นที่มันก็แข็ง
ครับ
บางพื้นที่มันก็พอเราตัดได้ บางพื้นที่ก็เขี้ยวเราก็เอาไม่ไหวเราก็ไม่ตัด
อ๋อครับ
มัน
เคี่ยวเอาไม่ไหวหมายความว่ายังไงฮะ
คือเขี้ยวเราตัดลงไปแล้วอะสมมุติว่าเราลงใบปุ๊บลงไปหนึ่งร่องปั๊บ มันหาย มันคือลักษณะของเขี้ยวมันจะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ เราเจียไว้
อ่า
ถ้าเป็นลักษณะลงไปแล้วเป็นเขี้ยวกลมหมด เราก็สู้ไม่ไหวในการต้นทุนมันก็สูง
อ๋อครับ
อ๋อ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเป็นลักษณะเนื้อแบบนี้เราก็สามารถที่จะทำได้
นะ บ่ออย่างเงี้ยนานไหมครับกว่าจะตัดได้เนี่ยนานไหมฮะพี่ไปสารเถอะไปนู้นหน่อยอ่า
ครับ
ถามว่า
เดี๋ยวนานไหมครับ
กว่ากว่าจะหมดอย่างเงี้ยเหรอคะ
กว่าจะถึงอย่างเงี้ยนะครับ
ก็ประมาณสักสามเดือนค่ะ
โอ้สามเดือนเองเหรอฮะ
สามเดือนเอง
ค่ะ
อ๋อแสดงว่าตอนเนี้ยคนไทยก็ยังนิยมเอาศิลาแลงไปประดับบ้านอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปูทางเดินอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แหมผมอยากลงไปดูจังเลยว่ามัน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 ไม่มันนิ่มมันแข็งแค่ไหนข้างล่างเนี่ยฮะ เอ้ย
ครับผม
ผมจะลงยังไงเอ่ย
จะทำยังไงลงไป
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะแล้วอันนั้นอันนั้นก็เก่าแล้วใช่ไหมครับน่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือเศษที่มันเสียค่ะ เราก็ใช้ไม่ได้
อ๋อครับ ครับผมเศษที่มันเสียเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช้ไม่ได้
ก็เอาไว้ถมพื้นที่
อ่าแข็งนะฮะแข็งนะครับยังแข็งอยู่
ใช่ นะครับ เอาเอา
อ๋อนี่ นี่นี่อันนี้อุปกรณ์ทำอะไรครับพี่น้อยเนี่ย
ครับผม
เก่าเขาจะเก่งหน่อย อันนู้น
ครับผม
อ่าครับ
อันนี้คือวิธีการแตะ
อ๋อ
ขึ้นลูก
เดี๋ยวมันกระเด็นเข้าหน้านะ <laughs> โอ้ฝีมือแม่นดีจริงๆเลยน่ะ เออ เออเรียบเลยนะ ดูตัดแล้วเรียบเลยเนี่ยเดี๋ยวลองเรามาดูฝั่งนี้นี่นี่เนี่ยเรามาดูฝั่งนี้เขาก็ถากแล้วเรียบเลยนะเนี่ย
ครับ
เออจากขูขะขูขะพอถากปั๊บแล้วเรียบปุ๊บเลยนะ เห็นไหม
ก้อนหินขนาดนี้ฮะคืออุปกรณ์ตัวนี้เราจะใช้ในการใช้ในการตัด
ตัด ใช่ค่ะ
และใช้ในการกำหนดขนาดของหินที่เราจะตัดหรือเปล่าฮะ
เอ่อถามว่ากำหนดไหมใช่ค่ะ แต่เขาจะต้องมี คือเขาจะต้องมีตลับเมตร มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมมีใช้ตลับเมตรในการ
ก็
อันนี้อันนี้คือพื้นศิลาแลงแล้วใช่ไหมที่ผมยืนอยู่เนี่ยฮะที่เรายืนกันอยู่เนี่ยครับ
ใช่ค่ะ แต่เขาจะเอาแบบนี้เขา ใช่ค่ะ เขาก็จะทำไม้ของเขาไว้ลักษณะแบบนี้คืออันนี้คือกำหนดความยาวของความยาวของศิลาแลง
ครับ ครับ ครับ
คือยาวแค่นี้
ใช่ค่ะยาวแค่ไม้เขานี่คือ
ครับผม
ครับ
อันนี้คือสี่สิบเซน
อ๋อ ครับ
ครับ
เดี๋ยวพอเขาตัดเอ่อสี่สิบเสร็จ เดี๋ยวเขาก็ต้องตัด แล้วก็ตัดยี่สิบอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า
ครับ
หินตัวนี้เป็นยี่สิบสี่สิบ
ยี่สิบสี่สิบ
ค่ะเดี๋ยวเขาก็จะลายตาราง
อ่าฮะ
ยี่สิบสี่สิบหมายความว่าเป็นตามขนาดที่
อ่าฮะ
เอ่อเขาก็กว้างยี่สิบแต่ยาวสี่สิบใช่ค่ะ
มาตรฐาน ครับความหนาประมาณกี่เซนฮะ
หนาเราก็จะอยู่ประมาณเก้าเซนถึงสิบเซนนะคะ
หนาเก้าถึงสิบเซนอันนี้หมายถึงว่าเป็นขนาดมาตรฐานที่ที่ตลาดเขาสั่งกัน
มาตรฐานค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ถามว่าศิลาแลงจะให้เป๊ะทุกก้อนมันไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นงานทำมือ
ครับ
ต้องจำใจว่าคำว่าศิลาแลง
อ๋อ ครับ ครับครับ
ทีนี้หลังจากที่เอ่อเอามาคือว่ามาปรับผิวให้มันเรียบแล้วเนี่ยต้องมีกระบวนการอื่นอีกไหมครับไม่ต้องหรือว่า
ก็ไม่มีแล้วค่ะ พอปรับแต่งเรียบเขาก็จะเรียงแบบนี้ค่ะก็จะ
จากนั้นก็ขึ้นรถบรรทุกเอาไปจำหน่าย
ครับ
ใช่ค่ะ
เลย
ใช่ค่ะ
อ่าฮะอ๋อเอาไปขายที่ไหนฮะเนี่ย
ไปทั่วประเทศนะคะ
ทั่วประเทศเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าศิลาแลงเนี่ยมีที่นี่แถวนี้แถวที่เดียวใช่ไหม
ถามว่าถ้าจังหวัดกำแพงเพชรก็มีที่นี่ที่เดียว
จังหวัดอื่นมีไหมฮะ
อำเภอพานกระต่าย
ใช่ค่ะ จังหวัดอื่นมันก็จะมีอยู่ที่ปราจีนมั้งคะ
อ่าครับ
ปราจีน
ที่เป็นขึ้นชื่อนะคะ
ประที่ประจีน ครับที่ขึ้นชื่อเนาะแต่เยอะสุดก็คือที่กำแพงเพชรนี่แหละ
ใช่ค่ะ
นะพานกระต่ายเนี่ยนะครับ
อืม
นะเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะครับก็คือเอ่อก็คนในสมัยโบราณเนี่ยเขาก็ใช้วิธีการตัดยังไงเราไม่รู้เนาะแต่ถ้าเราไม่มีเครื่องเราตัดยังไงอะ
ค่ะ ก็ทำไม่เป็นเหมือนกันค่ะไม่เคย
ผม
เลอ
ทำค่ะ พอเริ่มทำขึ้นมาก็เป็นเครื่องแบบนี้เลยค่ะ
อ๋อ อ๋อก็ต้องถากเอาอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
นั่งถากนั่งตัดเอาแบบเนี้ยนะ
ค่ะ
ในสมัยโบราณก็น่าจะเหมือนกันเนาะ
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ขออนุญาตนะฮะไม่ทราบว่าพี่น้อยเอ่อทำอาชีพนี้มากี่ปีแล้วฮะ
พศสี่สิบเจ็ดอะค่ะ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ด สองห้าสี่เจ็ด
สิบแปดปี
ใช่สิบเจ็ดสิบแปดสิบสามสิบแปดสิบเก้าปีครับโอ้โห
สิบแปดปี ครับ ก็คือที่ดินตรงนี้บริเวณนี้เป็นที่ดินของเรา
ที่เช่าค่ะ
เอาเช่า
ค่ะ
อ้าวแล้วเช่าแล้วเขาให้เปิดหน้าดินได้ด้วยเหรอ
คือเช่า เปิดหน้าดินเดี๋ยวเราก็ถมพื้นที่คืนให้เขาเหมือนเดิมเราไม่ได้ทำพื้นที่เสียหาย
อ๋อต้องต้องหาดินมาต้องหาดินมากบ
ใช่ค่ะ
อ๋อต้องโถมให้เขา
เพราะว่าเขาเอาไว้เขาก็ทำ
เขาเพาะปลูกไม่ได้
กินไม่ได้ ทำเพาะ
เพราะมัน
อ๋อ
ปลูกไม่ได้
เป็นหิน
ทำอะไรไม่ได้
เพราะว่า มันเป็นหินดาน ที่นี่เขาจะเรียกว่าหินดานคือปลูก
หินดาน
อ๋อครับ
ปลูกอะไรไปแล้วอย่างปลูกมันสำปะหลังเนี้ย พอร้อนปุ๊บเขาก็จะตาย
อ๋อ
แต่ถ้าอย่างเราตัดออกไปแล้ว แล้วเราก็เอาเศษลงพื้น
ครับ
แล้วเราก็เอาหน้าดินมาใส่ให้เขาเขาก็สามารถที่จะปลูกมันได้
อ๋อ
ก็คือ
ก็เหมือน
อ่าฮะ
ต่อไป
ก็เหมือนฝั่งนู้น
พื้นที่จากพื้นที่ที่เพาะปลูกไม่ได้
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็จะกลายเป็นพื้นที่ที่สามารถเพาะปลูกได้
ใช่ค่ะ
อือฮะครับครับครับ อ๋อได้ความรู้ใหม่เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยคือคือถ้าเราเนี่ยเห็นถึงแหล่งต้นตอการผลิตเนี่ยเราก็จะมีความมั่นใจนะครับในการที่จะไปบอกกับนักท่องเที่ยวนะครับว่าการขุดนะฮะการขุด ศิลาแลงหรือว่าการขุดแลตเทอไลท์หรือภาษาจีนเรียกว่าหงถูสือนะครับหงถูสือเนี่ย เป็นยังไงนะครับเพื่อนๆลองดูนะฮะลองดูนะครับก็นี้ก็เป็นอันนี้ก็อันนี้แต่อันนี้เนี่ยก็คือเป็นตั้งแต่ชั้นบนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อแค่นิ้วเดียวเนี่ยแค่ตรงนี้ก็ได้แล้วนะก็ได้แล้วนะครับ ก็แข็งเนาะแข็งอยู่นะฮะแข็งอยู่นะครับ
ตัดลายตารางไว้แล้วค่ะ
ตัดลายตารางไว้แล้วแล้วก็แซะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่เลยนี่เลยแหมแซะเลยนะครับ ตัดเป็นตารางสี่เหลี่ยมนะครับแต่ข้างล่างมันยังติดอยู่กับแผ่นล่างอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นเราก็ต้องใช้เสียมนี่แซะทำแบบนี้ทีละก้อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โห พี่ไพศาลผมจ้างพี่วรพันธ์ให้ทำแบบนี้เอาไหม เอาไหมวรพันธ์
เดี๋ยวนะฮะ
จ้างไปให้จ้างจ้างให้ทำแบบนี้วรพันธ์เอาไหม ทำไหม
ทำครับผมไม่
ก็ทำเหรอ
ไม่เลิกช่วงนี้เรามีอะไรทำได้ก็ทำไปก่อนนะ
ไม่เลือก ผมไม่มีงานทำไกด์ต้องเลือกไกด์ไกด์ไม่เลือกมีงานทำ
ครับครับครับผมครับ ครับ เออขออนุญาตนะครับพี่พี่น้อยเออเออน้องครับแป๊บหนึ่งขอขอขอใครคือหมายความว่าตรงนี้คือเรา
ตัดไปแล้ว
เราได้ตัดไปแล้ว
ตัดไว้แล้วค่ะ
ตัดไปแล้ว
ตัดไปแล้ว
ครับ
ส่วนก็ล่องมัน
ตัดไปแล้ว
อ่า อ่าตัดไปแล้ว
อ่ะ
อ่ะลองลอง
คือตัดไปแล้ว
ครับ
ลองเดี๋ยวเขา
ฮะ คือคือเรา ตัดไปแล้ว
ตัดไปแล้วตีตารางแล้วตัดแล้วใช้ใบมีดตัด
ใช่ค่ะ
แต่ว่า
แล้ว
แต่ว่า ด้านล่างเนี่ยหินก็ยังติดอยู่กับพื้นดินอยู่
ใช่ค่ะ
อ่า
เพราะนั้นก็คือใช้วิธีการกระทุ้งอย่างนี้
กระทุ้งอย่างนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งมันก็จะหลุดมาตามนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาก็จะเป็นระยะของเขาที่เราตัด
อ๋อ ครับ
ความลึกไว้เขาก็จะขึ้นมาหน้าเสมอกันพอดี
ครับ
หืม
อ่าพี่
ขึ้นมาหน้าเสมอกันพอดีเลย
ใช่ค่ะ
เออแปลกเว้ย
มันจะเป็น ลักษณะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมลองดูเดี๋ยวผมลองดู
ของบางก้อนถ้ามันไม่หลุดชั้นมันจะ
เดี๋ยวผมลองดูอ่ะพี่ช่วยถือหน่อยบรรยายหน่อยสอนผมหน่อยทำยังไง มือแตกก็วันนี้แล้วเว้ยเอ้ย
ถ้าหยิบก็ไม่ถูกแล้วพี่เอ้ย
เฮ้ย
ต้องกระทุ้งด้านข้างก่อน
อ๋อทุกข้างใช่ไหม
ไม่ใช่ ถ้าผิดซะละ
อุ้ย
ถ้าถ้าก็ผิดแล้วพี่
เสียแล้วเนี่ยเสียแล้ว
แล้วก้อนนี้มันจะเสียอยู่แล้ว
โอ้ก็นี่มันเสียแล้วขอบคุณมากครับพี่ที่ช่วยผม ไม่งั้นถูกเจ๊น้อยปรับตังค์
เราเราเราจับนี้ครับ
ครับอ๋ออ่าอ่าจับอย่างนี้นะเราลองดูนะครับ ใกล้จะออกแล้ว บทผมใกล้จะออกแล้ว โอ้ย โอ้ย
เอาแรงๆหน่อยครับ
โอ้ย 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 พี่ไปสารลงบ้างเนี่ย
มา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 
ผมผมไม่ไหวจริงผมผมไม่ไหวจริง
เวเวลากระทุ้งต้องใช้ให้มันแม่นครับ
เอาให้มันแม่นด้วยใช่ไหม ก้อนนี้เสียแล้ว
โอ้โห โอ้โหอันนี้อันนี้ก็หนักนะเนี่ยอันนี้อันอันนี้เหล็กทั้งรุ่นเลย
เอ้ยอันนี้กระดักแล้วเนี่ย ก้อนนี้เสียแล้วนี่
อุ้ย
เต๊ะโอ้โหแย่กว่าผมอีก ตายแล้ว โอ้ท่าไม่ได้เรื่องเลยเออพี่ไปไปพาทัวร์ทำนำพาทัวร์เหอะพี่เป็นไกด์เหอะ
นี่จะออกแล้วจะออกแล้ว
จอ
จะจะดูซิว่าความสำเร็จของใคร
<laughs> ผมยอมแพ้
แรงแรงเฮ้ย เฮ้ย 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 ใครจะออกแล้ว
เออให้พี่เขาเหอะ
เอาเอา
ยอมเหอะยอมเหอะ
ครับพี่
เออยอมเหอะ ครับนี่แน่นี่นี่แน่แม่นด้วยนี่แม่นด้วยนี่
ไม่
นี่ออกแล้วขยับแล้วแน่นนั่นนั่นนั่นก้อนนี้มันเสียเพราะอะไรครับ
เขายังไม่ถึง ศิลายังไม่ถึงปีนะเขายังเป็น
อ๋อ
เขายังเป็นดินอยู่บ้าง
อ๋อ
ได้ข่าวว่าศิลาแรงเนี่ยมันจะมีอีกชื่อหนึ่งชื่ออะไรนะ
เขาเรียกว่าแม่ลัง
เขาเรียกว่าแม่ลังใช่ไหมนะฮะเรียกว่าแม่ลังเนาะนะครับก็
ใช่ค่ะ
เออมีแม่ลังถ้ามันป่นป่นก็กลายเป็นลูกลัง
ใช่ค่ะ
อย่างนี้อย่างนี้อย่างอย่างนี้ฮะ
ถ้ามันเป็นฝุ่นฝุ่นอย่างเงี้ย
หลานลังครับ
หลานลัง <laughs>
ถ้าถ้าเป็นฝุ่นๆเขาก็เรียกว่าฝุ่นศิลาแรง
ฝุ่นศิลาแรงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อครับผมครับผมนะฮะ
เอ่อปกติเวลาที่เราเปิดหน้าดินเนี่ยฮะแล้วก็ทำบ่อเนี่ย เราจะใช้ความลึกประมาณเท่าไหร่ฮะ
หมายถึงลึก
ขุดไปลึกเท่าไหร่ถึงจะพอถึงจะไม่ขุดแล้ว
เราก็ดูแค่เนื้อศิลาแรงว่าถ้าเนื้อเขาขาวแล้วเขาไม่จับก้อนคือมันหักง่าย
อ๋อมันเปราะ
เราก็ต้องยั้ง
อ๋อ
เพราะว่าในการขนส่งเวลาเรางานเราทำมันก็แตกเสียเยอะมันก็ไม่คุ้ม
มันแตก มันหัก
ไหนๆก็มาถึงแล้วมีวิธีการเลือกศิลาแรงไหมฮะว่าศิลาแรงที่ดีหรือว่าที่มีคุณภาพดีเนี่ย มีการเลือกไหมมันจะเหมือนกับการเลือกหินอ่อนหรืออะไรไหมฮะ
ถามว่ามีการเลือกไหมมันก็ไม่อะค่ะมันก็จะสมมุติว่าใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกัน
ในแต่ละพื้นที่แต่ถ้าเปิดหน้าอย่างเงี้ยค่ะยังอยู่ชั้นบนๆอย่างเงี้ยคำว่าแข็งเขาก็จะแข็งหน่อยแต่ถ้า มันก็เป็นอยู่ระดับของเขาบางทีเขาจะไปอยู่ระดับที่คำเขาจะต้องลอกชั้นคือเนื้อเขาจะเริ่มขาวมันใกล้จะหมดอย่างเงี้ยมันคือมันจะ
ครับ
มันจะไม่แข็งแรง
คือถ้ามันถ้ามันใกล้จะหมดคือเนื้อจะเริ่มขาว
ใช่ค่ะ
แบบนี้ถือว่าเนื้อเริ่มขาวยังครับหรือว่า
ยังค่ะ
ยัง
อันนี้เพิ่งเปิดหน้า
เพิ่งเปิดหน้า
อ๋อ ครับ
อ๋อ
แล้วทีนี้เนี่ยเออเราเรา ทำอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็อันนั้นเสียก็เอามาถมใช่ไหมอันนี้ก็ดีก็ใช้ได้ก็แต่เราก็ต้องปาดตรงด้านล่างอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ เขาก็ใช้ชะแลงอันนี้แหละค่ะ
อ๋อ
ก็ก็เวลาเขากระทุ้งเขาก็จะปรับหน้าไปให้เสมอเลยเพื่อที่จะทำการตัดชั้นต่อไปค่ะ
ครับ ครับ แล้วทีนี้เนี่ยศิลาแรงชั้นบนกับชั้นล่างๆเนี่ยความแข็งเท่ากันไหม
ไม่ค่ะชั้นบนก็จะแข็งกว่าหน่อย
อ๋อ
ชั้นบนแข็งกว่า
ชั้นบนแข็งก็หน่อยหนึ่งถ้าขุดลงไปลึกๆมันก็จะอ่อนนิ่มกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สามารถ สกัดได้ง่ายกว่าตัดได้ง่ายกว่า
ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับ นะ ก็นะครับเพื่อนๆนะฮะก็เป็นแหล่งศิลาแลงนะครับ ก็คือคนเป็นไกด์ต้องรู้นะครับ ไกลแค่ไหนก็ต้องมา <laughs> นะครับ ไกลแค่ไหนก็ต้องมานะครับฮะก็ขอขอบคุณพี่น้อยมากนะครับ วันนี้พี่ไพศาลมีอะไรถามพี่น้อยอีกไหมอ่ะ
ก็เอ่อณตอนนี้ยังไม่มี
ยังไม่มี
<laughs> ครับผม
อ่านะครับยังไม่มีนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ พี่น้อยวันนี้รบกวนครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็วันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับพี่น้อยนะครับเราสมาคมมัคคุเทศก์อาชีพแห่งประเทศไทยนะครับ ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทนะครับเซเป้เอ็กนะครับเครื่องดื่มตะขาบนะครับ แก้อะไรพี่
เอ่อแก้เจ็บคอนะจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อลูกอมตะขาบก็เป็นที่รู้จักกันดีของพวกเราอยู่แล้วนะแต่ว่าเพื่อให้เอ่อง่ายต่อการบริโภคนะฮะก็มีการทำเป็นในรูปแบบของเครื่องดื่ม
ใช่ครับ ครับ ครับ
นะฮะเอ่อผมก็ลองดูแล้วนะครับก็เอ่อ
ครับ
รสชาติดีนะฮะแล้วก็มีสรรพคุณในการแก้เจ็บคอบรรเทาการระคายคอนะครับ
ครับ ครับ ก็คือเอ่ออาชีพอย่างพวกเราเนี่ยก็คือเป็นมัคคุเทศก์เนาะก็คือพูดกันเยอะพูดกันทั้งวันนะครับเอ่อก็สมัยก่อนก็ใช้ยาอมตาตะขาบห้าตัว แต่ตอนนี้ทำเป็นเครื่องดื่มนะครับทำเป็นเครื่องดื่มนะครับ ก็สามารถที่จะเอ่อดื่มได้โดยง่าย แช่เย็นหน่อยโอ้โหอร่อยนะครับจะทำให้ชุ่มคอชื่นใจพูดได้ทั้งวันเลยนะครับ
ครับ
วันนี้มอบให้หนึ่งกล่องนะครับสามสิบขวดรับมอบด้วยครับนะนี่นะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับพี่น้อยขอบคุณครับ
นะเอาไว้ดื่มแก้ระคายคอนะครับขอบ
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
เทปห้าสี่สามสอง
ครับพี่ไพศาลวันนี้เราก็พาเพื่อนๆมัคคุเทศก์มารู้จักกับศิลาแลงแล้วนะครับ
ครับผม
ก็ แหล่งโบราณคดีที่ทำจากศิลาแลงนะครับ แล้วก็แหล่งแร่ตัดหินศิลาแลงนะครับ
เรามาดูตั้งแต่ในเอ่อของที่เป็นของอดีต
เก่าโบราณครับ
ของเก่าโบราณแล้วมาถึงแหล่งปัจจุบันแล้วก็การใช้งาน
การการใช้งานในปัจจุบันนะครับ
ในปัจจุบันอยู่ ครับ
ก็เป็นโบสถ์ที่ทำด้วยศิลาแลงนะครับ จากอของวัดหนองปลิงเนาะแม้แต่เสาอโศกก็ใช้ทำด้วยศิลาแลงนะครับ
ลูกนิมิตก็ศิลาแลง
ลูกนิมิตกับศิลาแลงยังไม่ได้ฝังลูกนิมิตเนาะนะครับ ก็ทริปนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ
บริษัทเซเป้จำกัดมหาชนนะฮะผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องดื่มตะขาบ
ครับ
X เซเป้ครับผม
ครับผมแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์น้ำมะพร้าวนะครับออกโคโค่ด้วยนะครับ
โคโค่ ออโคโค่
เป็นน้ำมะพร้าวที่ ทำจากน้ำมะพร้าวจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่สารใดๆทั้งสิ้นนะครับนะฮะขอฝากไว้ด้วยนะครับ
ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่สารปรุงแต่งครับ
ก็ขอขอบคุณท่านผู้มีอุปการะคุณ และก็ขอขอบคุณสมาคมมัคคุเทศก์อาชีพแห่งประเทศไทย แล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ
ครับ
สมาชิกมัคคุเทศก์ที่ได้รับชมและติดตามขณะนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมกด ไลค์
ไลค์นะครับ
แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับนะทางเรานะครับเราสองคนก็จะหา หาเสาะหานะครับ คลิปดีๆนะครับมาเพื่อที่จะ
ที่เป็นที่เป็นความรู้นอกตำรา
ความรู้ต้องตำราเพื่อ
นะครับรับรองว่า ท่านจะไม่เคยได้ ได้เห็นไม่เคยได้เอ่อเรียนนะครับจากจากอาจารย์ท่านใดมาก่อน
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
แล้วก็ท่านเนี่ยเวลาที่ไปบรรยายให้นักท่องเที่ยวฟังในภาษาของท่านเนี่ยก็เมื่อดูคลิปนี้แล้วเนี่ยก็จะพูดด้วยความมั่นใจ
ครับ
นะครับยังมีคลิปหน้าๆอีกหลายคลิปนะครับก็ขอติดตามด้วยนะครับวันนี้นะครับต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ